บทเรียนออนไลน์ วิชาความพร้อมเชาวน์ปัญญา ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนแสงอรุณ โดยในวันนี้นะคะ คุณครูนำความรู้ทั่วไปนะคะ เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปของเด็กๆ ที่ให้นักเรียนนะคะ ฝึกการคิดและตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน กอไก่ ห้าวัน ขอไข่ หกวัน คอควาย เจ็ดวัน คำตอบนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ หนึ่งสัปดาห์เรามาโรงเรียนกี่วัน ตั้งใจฟังนะคะ กอไก่ เจ็ดวัน ขอไข่ หกวัน คอควาย ห้าวัน คำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆ หนึ่งสัปดาห์เด็กๆจะมาโรงเรียน ห้าวันค่ะ เสาร์อาทิตย์เด็กๆหยุดไปสองวันไงคะ มีใครตอบถูกบ้าง ข้อที่สาม รูปสามเหลี่ยมมีกี่ด้าน กอไก่สามด้าน ขอไข่สี่ด้าน คอควายห้าด้าน รูปสามเหลี่ยมมีกี่ด้านคะเด็กๆ ลองตอบกันดูสิคะ คำตอบก็คือรูปสี่เหลี่ยมมีสี่ด้านนั่นเองค่ะ เรามาถึงข้อที่สี่แล้วนะคะเด็กๆ รูปสามเหลี่ยมมีกี่ด้าน รูปสามเหลี่ยมมีกี่ด้าน กอไก่สี่ด้าน ขอไข่สามด้าน คอควายสองด้าน ตอบกันถูกไหมคะเด็กๆ รูปสามเหลี่ยมนั้นมีทั้งหมดสามด้านตามชื่อเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อาหารชนิดใดมีประโยชน์ อาหารชนิดใดมีประโยชน์ มีภาพกอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ เด็กๆลองตอบกันดูสิคะว่าอาหารชนิดใดมีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์นั่นก็คือ คอควาย นมนั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะเด็กๆ ชาวนาปลูกอะไร ชาวนาปลูกอะไร กอไก่ผัก ขอไข่ผลไม้ คอควายข้าว เด็กๆทายกันถูกไหมคะว่าชาวนาปลูกอะไร คำตอบก็คือคอควาย ชาวนาปลูกข้าวให้เรากินนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ดแล้วนะคะเด็กๆ ผักชนิดใดมีรสขม ขมนะคะเด็กๆ มีภาพอยู่สามภาพ เด็กๆลองทายมาสิคะว่าผักชนิดใดที่มีรสขม เด็กๆทายกันถูกไหมคะว่าผักชนิดใดที่มีรสขม คำตอบก็คือมะระข้อกอไก่ค่ะ